สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มาแนะนำนะครับสิ่งดีๆให้กับคนที่ ใช้รถใช้ถนนกันนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ จะมาพาแก้ไขวิธีอาการรถนะครับเดินไม่เรียบเดินสะดุดนะครับผม วิธีเช็คว่ารถเดินไม่เรียบเดินสะดุดเช็คยังไงนะครับผมง่ายๆเลยนะครับผม ก็ทำการสตาร์ทรถนะครับผม แล้วก็ใส่เกียร์2นะครับผม จากนั้นก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับผม โดยให้รถไปเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับผม หรือเกียร์3ก็ได้ครับหรือใส่เกียร์3นะครับก็ ค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับโดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับผม ก็ให้เราทดสอบตรงถนนตรงๆนะครับถนนเรียบนะครับผม ก็คือถนน ไม่มีเนินไม่มี ลูกระนาดนะครับผมก็ให้ถนนตรงๆเรียบๆนะครับผม ก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับผมให้รถมันไปเองโดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับผม ถ้ารถมีอาการเดินหน้าถอยหลังนะครับผมก็เหมือนรถกระชากนะครับผม อาการนี้นะครับผมจะเรียกว่าอาการรถเดินไม่เรียบนะครับผมเครื่องยนต์สะดุดนะครับผม ทีนี้นะครับผมวิธีการแก้ไขนะครับใช้ อะไรนะครับในการแก้ไขนะครับสำหรับคนที่มีรถแล้วทำไม่เป็นนะครับผมมีอีกหนึ่งวิธีแนวทางมาแก้ไขนะครับก็คือนะครับนี่หา น้ำยาล้างหัวฉีดนะครับยี่ห้อนี้นะครับผมยี่ห้อนี้นะครับผมยี่ห้อคาชายนะครับผมคาชายนะครับผม ตัวนี้จะเป็นของดีเซลนะครับผม ตัวนี้จะเป็นของคาชายนะครับใส่ในรถดีเซลนะครับผมวิธีการใช้ยังไงนะครับผมก็ให้ เหลือน้ำมันในถังนะครับน้อยๆนะครับผมจากนั้นก็ หาซื้อน้ำยานะครับคาชายยี่ห้อนี้นะครับรุ่นแบบนี้นะครับผม จะเป็นของดีเซลบูสเตอร์นะครับผมแล้วก็ยี่ห้อคาชายนะครับเทใส่ในถังน้ำมันนะครับผม ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะครับผมจากนั้นก็ทำการสตาร์ทรถนะครับผม สตาร์ทรถแล้วก็ ขับเอารถขับไปลองนะครับเหมือนเดิมนะครับผมก็คือ ถนนเรียบนะครับผมแล้วก็ ใส่เกียร์2หรือเกียร์3นะครับผมค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับโดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับผมรถไทยที่ ให้สังเกตดูนะครับตอนก่อนใส่และหลังใส่นะครับว่ารถเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมรถเดิน เรียบเดินสะดุดหรือเปล่านะครับผมให้สังเกตดูนะครับผม ถ้าใส่แล้วรถ จากที่เดิน เหมือนผมกล่าวข้าง ก่อนหน้านั้นนะครับผม ถ้าใส่ตัวนี้แล้วรถเดินเรียบก็คือไม่มีการ เดินหน้าเหมือนถอยหลังนะครับผมก็คืออาการเดินเรียบนะครับผม แสดงว่าใส่ตัวนี้แล้ว เห็นผลนะครับผม อันนี้ก็คือวิธีการแก้ไขง่ายๆนะครับผมนี่นะครับผม ตัวนี้ก็เป็น คล้ายๆกับ ก็เป็นหัวเชื้อดีเซลนะครับผมแต่จะทำความสะอาดหัวฉีดนะครับผม ตัวนี้จะเป็นล้างระบบ หัวฉีดนะครับผมทำให้หัวฉีดนะครับฉีดเป็นฝอยดีนะครับผม ก็ลองหาดูนะครับผมเนี่ยยี่ห้อนี้กระชายนะครับผม ผมลองมาแล้วนะครับรถผมแต่ก่อนก็เดินหน้าถอยหลังนะครับผม ผมก็ลองใช้มาหลายแบบนะครับผมก็ มา เจอตัวนี้นะครับผมก็คือกระชายนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับผมใส่ไปแล้วรถเดินปกติเลยนะครับจากที่เคยเดินหน้าถอยหลังนะครับผม จากที่เคยเดินไม่เรียบนะครับผมก็ใช้ตัวนี้ปรากฏว่า รถเดินเรียบนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับผมรถผมไม่สะดุดนะครับผม รถผมก็เดินเรียบนะครับผม อันนี้ก็ผมมาแนะนำสิ่งดีๆนะครับรถไทยที่เดินไม่เรียบนะครับ วิธีแก้ไขด้วยตัวเองง่ายๆนะครับผมโดยที่ไม่ต้อง ถึงมือ ร้านนะครับผม ให้เราแก้ไขก่อนนะครับแก้ไขไม่ได้ยังไงก็